รถยนต์ไฟฟ้าป้ายแดงโตแรงทะลุ พันเปอร์เซ็นต์ นายสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์โฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอทเปิดเผยว่ายอดการผลิตรถยนต์เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบสี่ คัน เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา สี่จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ โดยเป็นการผลิตเพื่อการส่งออก เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสอง คัน เพิ่มขึ้น เจ็ดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ผลิตเพื่อจำหน่ายในประเทศของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนทั้งสิ้น หกหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คัน ลดลงจากเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง ยี่สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ลดลงจากเดือนเดียวกันในปีที่แล้ว ห้าจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งสาเหตุที่ลดลงเพราะผลิตเพื่อจำหน่ายในประเทศลดลง จากการขาดชิ้นส่วนเซมิคอนดักเตอร์ในรถยนต์บางรุ่น จึงผลิตรถยนต์บางรุ่นได้น้อยไม่พอส่งมอบให้กับลูกค้า ขณะที่การส่งออก แปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก คัน เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า ยี่สิบสี่จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ลดลงจากเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คิดเป็น ยี่สิบสองจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าจดทะเบียนใหม่ป้ายแดงที่เป็นรถยนต์นั่งในประเทศเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า คัน เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้าที่มีจำนวน สองร้อยหกสิบเอ็ด คัน หรือเพิ่มขึ้น หนึ่งพันยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนหนึ่งมาจากการที่บริษัทรถยนต์ชั้นนำของจีนเข้ามาบุกตลาดประเทศไทย โดยปีนี้คาดว่าจะมีการผลิตรถยนต์ดังกล่าวในไทยรวม สี่หมื่น คันค่ะ ขณะที่ยานยนต์ไฟฟ้ารวมทุกประเภทแบบแบตเตอรี่ บี อี วี เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมามีจดทะเบียนใหม่ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ด คัน เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อน หกร้อยสี่สิบเก้าจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ประเภทรถยนต์ไฟฟ้าไฮบริดหรือ เอช อี วี เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด คัน เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบหกจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ รถยนต์ Plug-in Hybrid หรือ พี เอช อี วี เก้าร้อยหกสิบเอ็ด คัน เพิ่มขึ้น สามสิบสามจุดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนยานยนต์ไฟฟ้าจดทะเบียนสะสมประเภท บี อี วี มีจำนวน สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า คัน เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา สองร้อยหกจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ประเภท เอช อี วี มีจำนวน สองแสนหกหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด คัน เพิ่มขึ้น สามสิบสามจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และประเภท พี เอช อี วี มี สี่หมื่นสามพันสามร้อยหกสิบ คัน เพิ่มขึ้น สามสิบหกจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ